สมมติฐานที่หลากหลาย แหล่งพลังงานหรือพิธีกรรม เมื่อแบบจำลองแบตเตอรี่แบกแดดสามารถจ่ายไฟฟ้าได้จริง คำถามจึงขยายกว้างออกไปกว่าแค่ มันทำได้หรือไม่ แต่กลายเป็น และมันถูกใช้ไปเพื่ออะไร และนั่นทำให้เกิดสมมติฐานมากมาย ทั้งในทางวิทยาศาสตร์ และมิติพิธีกรรม สมมติฐานที่ 1 การชุบโลหะด้วยไฟฟ้า หนึ่งในแนวคิดที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือ แบตเตอรี่นี้อาจถูกใช้เพื่อชุบวัตถุโลหะให้เงางาม โดยใช้ไฟฟ้าแรงต่ำเคลื่อนประจุจากโลหะต้นทาง ไปเคลือบโลหะปลายทาง ทฤษฎีนี้สอดคล้องกับเครื่องประดับบางชิ้นในเมโสโปเตเมีย ที่มีพื้นผิวเรียบเป็นพิเศษ แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานทางกายภาพที่ชัดเจน ว่าการชุบโลหะด้วยไฟฟ้าเคยเกิดขึ้นจริงในภูมิภาคนี้ สมมติฐานที่ 2 อุปกรณ์ทางศาสนา นักโบราณคดีบางรายเสนอว่า ภาชนะนี้อาจเป็นอุปกรณ์ประกอบพิธีกรรม โดยองค์ประกอบของโลหะและของเหลว อาจมีความหมายเชิงสัญลักษณ์เช่น เหล็ก แทนพลังจากพื้นดิน ทองแดง แทนความศักดิ์สิทธิ์ กรด แทนพลังแห่งชีวิต หรือพิธีล้างบาป การสร้างประกายไฟฟ้าเล็กๆ ในพิธีกรรม อาจถูกตีความว่าเป็นพลังจากเทพเจ้า สมมติฐานที่ 3 ภาชนะธรรมดาแต่มีความบังเอิญ ทฤษฎีสายระมัดระวังมองว่า สิ่งที่พบอาจเป็นเพียงภาชนะธรรมดา ที่มีส่วนประกอบเหล่านี้จากกระบวนการอื่นเช่น การเก็บของเหลวบางชนิด และการที่มันผลิตไฟฟ้าได้ เมื่อใส่น้ำมะนาวในห้องแลบ อาจเป็นแค่การบังเอิญค้นพบทางวิทยาศาสตร์ จากของที่ไม่ได้ตั้งใจสร้างเพื่อจุดประสงค์นั้น เมื่อไม่มีหลักฐานทางลายลักษณ์อักษร หรือการใช้งานร่วมกับวัตถุอื่นอย่างชัดเจน แบตเตอรี่แบกแดด จึงกลายเป็นแหล่งรวมจินตนาการที่ยังคงเป็นปริศนา